Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับหลังจากห่างหายกันไป หลายวันอยู่พอสมควรนะผมติดภารกิจจริงๆนะขออภัยนะครับค่อนข้างวุ่นวายกันอยู่พอสมควรนะก็เลยขอมาอัปเดตข่าวสารแบบไม่ได้เปิดกล้องแล้วกันนะครับหวังว่าคืนนี้น่าจะได้ไลฟ์นะอาจจะไม่ใช่สามทุ่มนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นดึกหน่อยนะจะสี่ทุ่มก็เป็นได้นะครับ ก็พยายามจะมาไลฟ์กันทุกวันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยแหละก็ ขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะติดภารกิจนะครับสำคัญจริงๆนะครับสำคัญจริงๆก็เลย ไม่สามารถอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับเพื่อนๆได้นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในช่วงเที่ยงๆและงานกลางวันนะครับก็สถานการณ์ตอนนี้ Bitcoin ดูเหมือนจะดีนะเหมือนจะไปได้ไกลนะครับแต่สุดท้ายก็ เออยังนิ่งๆดอนๆเนี่ยรุ่มๆดอนๆแต่ก็ดีกว่าก่อนหน้านี้เยอะแล้วครับว่าก่อนหน้านี้เขา อยู่ที่ แปดหมื่น นิดๆ แปดหมื่น กว่าๆนะยังไม่ขึ้นมา เก้าหมื่น เนาะเออตอนนี้ดีดขึ้นมาละอ่ะค่อนข้างสวยงามแล้วครับหลุดพ้นจากหลุม แปดหมื่น ได้ละขึ้นมาอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะ เก้าหมื่นสี่พัน เก้าหมื่นสามพัน อ่ะอยู่เหนือ เก้าหมื่น ก็ถือว่าสวยงามพอสมควรนะครับหลายๆเหรียญเหมือนจะไปได้ดีนะแต่ก็ยัง ไปได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เหมือน XRP นะครับ XRP วันนี้นะครับโจหัวไว้ด้วย XRP แท่งเขียวยาวแปดเมตร กำลังจะมาเดี๋ยวเรามาอัปเดต ข้อมูลข่าวสารกันนะครับเรามาดูราคาเหรียญกันในช่วงเช้านี้วันนี้ก่อนนะครับอ่า Bitcoin อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง Bitcoin นะ Pepe ครับบวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ USDC บวกมา ศูนย์จุดสาม นะครับ Baby Dog บวกมาไม่ได้บวกสิติดลบนะ ศูนย์จุดหก นะครับฟุกกี้บวกมา สี่จุดห้า ครับโซลูน่าบวกมา หนึ่งจุดห้า ครับผมเวโรบวกเออติดลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับชิบะอินุย่อไป ศูนย์จุดสี่ ครับเอด้าย่อไป ศูนย์จุดเก้า นะด็อกย่อไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเหมือนจะไม่ย่อนะเดี๋ยวสักพักก็กลับขึ้นมาได้นะครับด็อกนะวิปด็อกวิปแฮทนะครับบวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ XRP นะครับที่เราตามๆกันก็ย่อไป หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ สอง ดอลลาร์กับอีก สองหนึ่งหนึ่ง นั่นเองยังไม่ไปไหนนั่นเองยังไม่ถึง สาม ดอลลาร์เลยนะครับก็ภาวนาก็น่าจะไปกันเร็วๆนี้แล้วแหละ นะครับ LUNC ครับย่อไป ศูนย์จุดสาม นะ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ย่อไป สองจุดสี่ นะครับบ้องบวกมา ศูนย์จุดเจ็ด ครับ H-bar ยังคงย่อลงไปที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะยังไปไม่ไกลนะครับส่วน Ether ก็บวกไปเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเรามาอัปเดตข่าวแรกกันเลยนะครับข่าวด่วนข่าวล่าสุดนะมีการ ลือกันว่าลือหรือว่าซื้อจริงยังไม่แน่ใจนะครับ ทางด้านของคุณ Good Morning Crypto นะครับ ก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับ Breaking News นะครับ Ripple นะครับ เสนอซื้อนะครับเจ้าตัว Circle นะครับ หรือว่าเจ้าของบริษัทเจ้าของเหรียญ Stablecoin นะ USDC นั่นเองในราคา ห้าพัน ล้านเหรียญ สหรัฐนั่นเองนะ โอ้โห ถ้าซื้อมารอบนี้ก็คือทางด้าน Ripple เขาก็จะครอบครอง Stablecoin ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ทั้ง RLUSD แล้วก็ USDC อีกนะครับ แล้วก็นำเทคโนโลยีของ Ripple เข้ามาใช้งานน่าจะทำให้การถ่ายโอนหรือว่าการ transfer เม็ดเงินเหล่านี้ ในลักษณะของ Stablecoin เนี่ยมันจะรวดเร็วมากขึ้น และก็การใช้งานมันจะเสถียรภาพมากขึ้นนะ ก็ ถือว่าเป็นข่าวดีและเป็นสิ่งที่มีผลต่อ XRP แน่นอนในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะ ว่าจะซื้อได้จริงหรือเปล่า หรือว่าจะได้เป็นเจ้าของจริงๆหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ XRP นะ ต่อมานะครับทางด้านของคุณเลวี่นะก็ได้ออกมาอัปเดตนะการเปิดตัว อี ที เอฟ ของ ProShare Trust XRP นะครับถูกเลื่อนออกไปเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตอนแรกเขาก็มีการ predict กันว่า เฮ้ย จะเปิดตัวภายในวันที่ สามสิบ นะ สุดท้ายแล้วมีการเลื่อนออกไปนะ เนื่องจากน่าจะ ทางด้านของกลตยังไม่ได้อนุมัติเนาะ เออ อันนี้แหละ ถ้ามันเลื่อนไปกลางเดือน อ่า โอกาสแท่งเขียวยาวแปดเมตรมาครับ แล้วต่อมานะครับทางด้านของ ทางด้านของ Cointelegraph ก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับ ล่าสุดกลตนะครับได้ขอขยาย กำหนดเวลาในการตัดสินใจเกี่ยวกับกองทุน อี ที เอฟ ของ Franklin นะครับ XRP โดยขณะที่ โดยขณะนี้นะครับกำหนดการตัดสินใจคือวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะเดือนหกนะครับเหลืออีกหนึ่งเดือน นะตอนนี้ก็คือทางด้านกองทุน อี ที เอฟ XRP นี่จ่อต่อคิวเปิดตัวกันยับยับนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆหลายๆคนที่รอลุ้นกันอยู่ว่าเฮ้ย ทางด้านของ BlackRock เนี่ย น่าจะมาได้แหละนะครับ น่าจะมาได้แหละ ทางด้านคุณเดวี่นะแกก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับว่าเอ่อ BlackRock นะครับเล็งเป้าไปที่ XRP นะครับ และการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เรามาดูตัวหน้าเอกสารตรงนี้หน่อยนะครับ ว่า อืมมันเกี่ยวกับ XRP หรือเปล่า ทางด้านของ อ่า BlackRock นะครับ ได้เสนอเอกสารเจ้าตัว Forum เอ็น หนึ่ง เอ นะครับ ไปยัง เซก นะครับ ไปยัง เซก นะครับ ในส่วนนี้เขาได้ระบุไม่ได้ระบุโทเค็นไว้นะว่าเป็นโทเค็นอะไร นะครับ แต่เขาก็ ตั้งชื่อไว้ว่า BlackRock Liquidity นะครับ Fund นะก็คือกองทุนนั่นแหละ ก็ รอดูนะครับ รอดูว่าจะเป็นตัวไหนบ้างที่มา แต่ก็มีข่าวโคมลอยไม่รู้จะลอยยังไงแล้วครับ ลอยมาแต่ไกลแล้วมาเป็นควนโคมงชงเชงแล้ว ก็คือว่าน่าจะเป็นเหรียญ XRP นั่นแหละครับ ที่ทางด้าน BlackRock จะเสนอทางด้าน เซก ในการขออนุญาตเปิดกองทุน อี ที เอฟ ในครั้งนี้นะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันดูว่า ถ้ามันหลั่งไหลเข้ามา อี ที เอฟ เกิดขนาดนี้มันน่าจะมาแน่ๆนะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ โดยทางด้านของ Crypto Geek เองก็ได้ออกมาอัปเดตนะครับ แต่ที่จริงก็น่าจะอัปเดตนานได้แหละนะครับ Breaking News นะครับ ธนาคารกลางตั้ง ตั้งราคาเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง XRP ถ้า อี ที เอฟ เกิดโอกาสที่มีคนหลั่งไหลเข้ามาสู่เหรียญ XRP เนี่ยค่อนข้างสูงครับ พอเกิดการไหลเข้ามาค่อนข้างสูง ความต้องการมันเพิ่มสูงขึ้น อ่า supply shock เกิดขึ้นแน่นะครับ เพราะว่าปริมาณเหรียญน่าจะไม่เพียงพอเนาะ อ่า ยิ่งนักลงทุนเจ้าใหญ่ๆ อย่างเช่น BlackRock หลายๆเจ้าพวกนี้เขาต้องการ เหรียญ XRP จำนวนมากในการที่จะ support ให้กับลูกค้าเขา และยังไม่พอครับ การใช้งานเหล่านี้นะครับ ทุก transaction ที่เกิดขึ้นบน network ของ Ripple จะถูก burn XRP ไปด้วยนะครับ ต่อให้เป็นปริมาณที่เล็กน้อยมากๆ แต่ก็ยัง มีผลกระทบมหาศาลนะ ถ้ามันมี transaction ก้อนใหญ่ๆเกิดขึ้น นะครับ ก็ หวังว่า XRP จะ to the moon ไปถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่ง XRP เร็วๆนี้นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมกด คอมเมนต์ กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยละกันที่ไม่ได้ค่อยได้อัปเดตข่าวสารให้กับเพื่อนๆเลยนะครับ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่นะในคลิปถัดไปหรือว่าไลฟ์ในคืนนี้นะครับ หวังว่าจะได้เจอกันนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจด่วนนะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในไลฟ์แล้วกันนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ครับ